จังหวัดสตูล ทวงคืนผืนป่าในพื้นเขตป่าสงวนแห่งชาติ เข้ารื้อถอนต้นมะม่วงหิมพานต์ 15 ต้น ถอนต้นมะพร้าวจำนวน 485 ต้น รวมผลอาสินจำนวน 500 ต้นทันที พันเอกกฤษ ศรีเดชาสินธุ์ รอง ผอ.รมน.จังหวัดสตูล ได้มอบหมายให้พันตรีปิยเชษฐ์ หนูฉ้ง รองหัวหน้ากลุ่มงานประสานความมั่นคง กอ.รมน.จังหวัดสตูล พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ กอ.รมน.จังหวัดสตูล เข้าร่วมสนธิกำลังร่วมกับศูนย์อนุรักษ์ทรัพยากรป่าชายเลนที่ 24 สทช.7 เจ้าหน้าที่ตามคำสั่งพนักงานเจ้าหน้าที่ผู้ควบคุมและรักษาป่าสงวนแห่งชาติ ป่าชายเลนจังหวัดสตูล 5 จังหวัดสตูลที่ 80/2564 ลงวันที่ 14 ตุลาคม 2564 และคำสั่งที่ 11/2565 ลงวันที่ 28 มกราคม 2565 ร.5200 ตชด. 436 ปทสกก 6 ฝ่ายปกครองอำเภอเมืองสตูล ตลอดจนกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ ปฏิบัติการยึดทำลาย รื้อถอน แก้ไข หรือทำประการใด แก่สิ่งที่เป็นอันตรายหรือสิ่งที่ทำให้เสื่อมสภาพ ในเขตป่าสงวนแห่งชาติจำนวน 2 แปลง ในเนื้อที่ 56 ไร่ ท้องที่ซอยหลังวัดมงคลมิ่งเมือง หมู่ 4 ตำบลคลองขุด อำเภอเมืองสตูล จังหวัดสตูล รื้อถอนคันดินจำนวน 17,992 ลูกบาศก์เมตร พร้อมรื้อถอนต้นมะม่วงหิมพานต์จำนวน 15 ต้น และรื้อถอนต้นมะพร้าวจำนวน 485 ต้น รวมผลอาสินทั้งสิ้นจำนวน 500 ต้น ตามสัญญาจ้างของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง จนกว่าจะแล้วเสร็จ และแปลงคดีอาญาที่ 274/2551 เนื้อที่ 5 ไร่ ท้องที่บ้านนาแค หมู่ 5 ตำบลคลองขุด อำเภอเมืองสตูล จังหวัดสตูล รื้อถอนคันดินจำนวน 1,869 ลูกบาศก์เมตร เสร็จสิ้นตามคำสั่งพนักงานเจ้าหน้าที่ผู้ควบคุมและรักษาป่าสงวนแห่งชาติ โดยในการนี้ได้มอบหมายให้นายเอกชัย เถรว่อง ผอ.ศูนย์ 24 นำเรื่องราวไปลงบันทึกประจำวันต่อพนักงานสอบสวน สภ.เมืองสตูล ไว้เป็นหลักฐานในการดำเนินการกรรมวิธีทางกฎหมายดังกล่าว News24 นิตยา แสงมณี ภาพข่าว สุกันวลี สุวรรณ รายงาน